สบายดีเพ so ื่อนพี่น้องสบายดีเอฟซีวัชภูสูซิคนมมวอนีมาเดนบ้านเนาะพี่น้องมาเดนบ้านจางรางกันเลยเนาะมาเดนมาเนี่ย้คิงมาเดนดับเท้าสีมาเก็บพักเห็นบอกวัวพี่น้องคิดอยากอ้อมเนาะพี่น้องแต่ด้สีมาเก็บเมื่อไบวอ้อมอยู่เพื่อนผูวไาอยู่เพื่อนโมมี่เนาะพี่น้องอยู่เพื่อนโมมี่บอกวอกหวานสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเออไปตากกล่องให้ Ok นี่บอกว่าย uh. ่างหมาตึงอยู่ค่ะไม่ใหญ่เลนบะเออตัวนี้มันมีหมดอ่ะเอาเลยบะเออเอาเลยเดี๋ยวสบายดีเน่ดูคิงสบายดีป่าดุมอ่สบายดีปลาดูงเดี๋ยวเอดี่ป่านเน๊ยโอ้ยสวัสดีงามเนติลูกใส่ปานสวัสดีบวงามนกแส่ปานท่าัมอเยสดีกสดีดามึงนี่ ไปอีตัวเอาไหมไปไใบแกงเด้อเก็บเอาเด้วยอ๋อแกงมาแต่บรรลุอ um. ีกถ้าเห็นเขาอ่าใครเห็นนังโงส์บเต็มบนทางกิจยากือไปหาเองกับอะไรหาเองกับบริกินดอกไปอยตัวได้ไรลาเอาน้องในดูคิงลาลาไม่พีได้ไปมาพีมาโอ้ใส่ป่านกัญญาณมิมงแช่ปะป้วงเอาไว้บริสิีดาสินจังเลยนะเอ้ยทำมาสักทุดช แม่ไบ้ใจัยพูยบเตจัยเนี่ธรรมศาสตร์พวกนี้ก็โฟดพี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่งสวนใงเติมเด้อดิบรรยากาศมันจเป็นอบอ้าวนาะพี่นอง่พบรรยากามันสิเป็นอบอาเนาะพี่น้องพว่าพ้นสิตกมนี่ใบมันหมอนี้พุ่งขึ้นไปเป็นอย่างเอียงแมงบก้นจุ้ะกุมังหนาวแมงบกกินเบิ้ดกุมงนี่ จเจียจากไหนมันตรงมีแนวฉีดมั there. There ้เนาะก็เอาลายๆใวกูอียงพี่ดอกพี่ดอกอยู่อันนี้กด้นะเก็บพออูเมื่อนั้นดอกอยู่บนมีอียงเก็่อลายลายโอ้ปลูกบาอ่งดเอท่านไหนมีหุอเบะเขาเน่ยเบาเน่เบาโอ้เป็ดเป็ด แนวกิดแนวน้อยนาจะชิ้น้ยนาบวหลุดร้อยบะเอาบ่มันตัวค้องคอยอ่ะมันหัวคล้องเจ้าคล้องส่ป่านบะท่านหัวได้คล้อส่ป่านเขาเปิดิรอนู่นอัาดินอยู่โออกสกระดดใส่รดใส่่น้องจงอัน้น่งกินแต่ยังมาทานพานนั่นพ่น้องมาทานผ่านจำบ้นี่ย่งนาที่มันบ่เอ้ยย่างชวมมงบ่ย่างไอยูบ่ สองพันกัวสองพันจมูกเออเด็กพี่ดอกพี่ดอกฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อเบิ่งคลิปยาวๆในเด้อพี่น้องเดิมใหม่เนาะถอดเทปแน่ยีรอกผู้ใดก็ได้โอ้พี่น้องเอ้ยแต่มันกระเบิดกำลังใจนะนะเป็นอะไรเป็นแบบสะทอจะนอนสะทอยีรักพอเพื่อนสิผ่านกระเฮิง์ตเติมระยอดวิวกับโบคือเก่าเนาะ ตุ้งคลิปก็เพื่อสิพ่อไหนมันสิบเปื่อยยังสิบเปื่อยโอ้ยขีดหอดปลาดุกเลี้ยที่น้อนอ๋อปลาดุกนะแกงอ่อมบุ้นเบขนเจี้ได้ยังนองอ่อมดูสาวิพี่หน้องเนี่ยดึงเด่นพ่อพ่อ่พ่อใช่อู้พ่องบอกเมื่อเอาไหมขยับตัอะไรก็ยังเตี้ยลนี่ขางเละรังดเยเลยน่ะหรไม่ยำได้หริอยางดอกเออ แม่น้ำคิ้งบ่บเคยยางหล่อสุดซ้าตะเขือตอนนี้มันกระปวดมันง่า่เนาะพี่น้องมันกำลังสีทอไก่เป็นหมาเด็กกกกระเจี๊ยบกกกระเจี๊ยบสมพอดีโอสมพอดีนี่เก็บไปใส่แกงใส่ต้มแกงเห็ดแกงเห็ดกระแสบแล้วค่ะ แม่ผัญญางเองเว้ยอืออือยใสต่แต่อันนี้แหละเพราะว่าอยู่วาอตะกี้มันมีอันอใ้่แต่อันนี้บ่ได้ใบักามักอีหยังได้ใแต่มพอดีนี่เออเฮ็ดิตะกี้โอ้หอมใบอันนี้ย่างได้บ่ลูกไปๆย่างโลดาที่ทางอีหมู่เพิ่นน่ะ พอมันได้ใส่เพ <c ười> <như> ิเพมเปิดสังนะหัวนห่ีน้องเอ้ยมักล่อยเขาเป็นอยู่ะอ้าวแม่มักล่อยงวบได้ะเอามือเอามือนั่นเอามันเป็นหมักบัวพมเป็นแล้เก็บไข่ผีพาคนวะ ปลอกล้อยเก็บปลโรดอืมหันแศบแศบคือกันแถมมะม่หอมแต่บกบวบเดี๋ยวนี้ก็บหอมเวงเหรอจะเป็นจังไรบกบวบหากะโรดดมันออกบออมบกขูดเดียมันออกเลิก่ะาสามันสีแข็งเออเอาแนวขูดเปลือกมะคุ้งหันซอออกปอก บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง<ม>แต่มันบ่มีลมซื่อชฮันเดน่าเอาเน่ฮะมาสบายได้อยากกินอะไรนะแต่ว่าเขามีโคเปอร์ทะเลสม์เไ<ม>พรปลูกไว้ปลูกทุกอย่างที่อยากกินบม่ต้องดึงไอ้เครื่องมันดึงฮักมากมันโดดเออฮักไปเออเครื่องมันเหนียวฮักเงี้ยพี่น้องเห็นบ่น จะหน่อยนะมันจะมาถู่วมานาพี่น้องรต้องต้องกินต้องให้มันใหญ่ก่อนนำถ่วเนาะปลาคือกันพี่น้องจีเซไดปลาบอห้าก็ซือเดือนย่งอยู่ว่าก็ซือเดือนบอก็ง่ายๆค่ับน่เอามามันก็ตาย ดวงจอเต็มบั <c oughs> <c oughs> ้ดได้จะเีเือนหมกมัว่ย่มม่อนมทกแล้วหึ่งกินแซ่บแล้ว่ะแี่พี่น้องเบิหมักมู่นีเมล็ดปูวอันนี้พี่น้องหมักมู่หมักมู่เฮา นี่สบายกันด no. so ้วยกระติบไปกินหมากอยู่วะแต่ว่ามันมันมีดวงจอในระเบิ่งมันนด้น้าดวงจอได้สิบอะไรกินอียาเห็นหว่ฮทันเดถูกเห็นหว่านี่นี่หยอดบัวอือพี่น้องเอ้ยงามเป็นงามเนาะป้าอุ้ยสวยอยู่ เอ้กีลายเถอะเอเยะเยียบงานคิงตาเรารจะชีวูเขาไหมจีแม่แจ้งนี่ด็กนะแล้วไ่ก็ออกได้เลยหยอดหยอดหยอดมาหอดยกาหยอดมอื้อหยอดมะอื้อแบบง่ายๆงนาะนี่จะหยอดงามหานแทนได้ตีนหันเกตบึงต่ใบเว้นพี่น้องเอ้ยผูหแนได้จีนอดีเถอ มันถือมอง,งไฟใหม่เห็นไหมมองจูดง่ายแก่มันก็ได้หลายเอ้ยมันก็ได้งๆๆามมีจริยอดพักจำนินเฟฟเอาเนี้อยอดพักจำนินพักจำนินก็ได้มือฉันเ <มา S 1> นาหนะหันหันในขาฮะยอดนะเก็บเอามันสีท่าออกโทงออกไปแล้วก็งูอกินนขันไปแล้วก็อันนี้ก็หักหัวไอ้ขันงูอญ่ามมันมากมันปวงเนาะมันคือเขาอดีอันเด็กกาบะ มันคือบป่งโป่งเลยเนาะมันมีผิดข้ามันมาจักเนาะฉันก็อยากมันบ้านบ่คอยอยากโก้บ่คอยอยากกันไม่อยากตายขนาดน่ะนี่ผักหวานงามงามเนาไหมฮะผักหวานผักนนี้ผักหวานป่าหวานป่าผักหวานหน้าบ่เริ่มผักหวานป่าเขาอนผักหวานบวานเออผักหวานบวานผักหวานเออพักนักบ้า ออปอบมกเก็บไได้ไรเป็นหนึ่งกินแันดีเก็บไปไว้หนึ่งกินเห็นเก็บเห็นแตกนเลยผูกหนิเห็นเตะจะรอจะได้เอาหยดอือเก็บห้งเก็บตนนี่าเขาได้มาค่ะเนาะาเวลากินเทากับต้องเอาคนมันออกนะหลอกคนมันพี่อนอ บเรตึกอปานเย็นหมักมูะะามอะมาเลอมาเ้อมาเ้อจะตไฟลูกพี่บักมูพี่หักมูโยพี่เจียงหวอหนัเชิงม้อนเหมือนใช้บักมู่อตายตยงไปดูปะ่วงครับ เข oh, sure. <Yeah uh, oh, ื่อบพักมองอ่ะหน่าหานปลาเฟืองโอ้ปลาค่อยบริตึกปลาเอาว่ปลาปลา่านี้อาบริเตึกเมื่กินเนาะพักกะจะมันอันนี้นาอไม่นาะเอาบริเลตมันเนาะ มันตายแล้มันเบิดอโยมันนะย่างมันย่งหมกบัวไปไปดางเมื่อทางนั้นด้วยเอาให้ครบเอาทุกอย่างทุกอางที่มีปลาเอียะบ่นี่ิเนอนัเคุณออแม่ปลานิไหนด้เนะไหมเนาะ บรรยากาศหน้ากระไทยเลยน้องพี่น้องไทยหุดเตรียมไทยหุดไว้เนี่ยเด่ดว่าหนามรูกเห็นบ่ เจ e ็บอยู่บ่เจ็บแค่โดนเฮงมากินหมกบวกนึ่งบ่โอ้ยกกินนาะขันอ้อมมาเาจี๊ดมาแต่อนส่วนพักใส่ร้ายๆจนโมเส่แต่พากขอเนาะนี่นันได้ฮะือข่อยกันเนี่ยแดงไฟไดฮะเอาบ้างใบบ้างใบนี้เมือนน้ำิึงแล้ไฟน้ำง

ลายอันเปนน้ามาอ้ับไปอ้อมมงแกะมตามันโกมืมันยังมมันชาวะหัวเขากับลายพีน้อเอาจ้าระวังงดกัดจะรัดุเต็มม่เพียงบอาสออมนะบมยุักสีอ่อมบัมสีกินมสีออมจะยังได้บเกพี่น้องมาเขากับเก็บมื่อไหรนะ ใจตู่ไหวก็ได้ใจตู่ไหวจู่จู่มีกับก็คนสีโตกสีนะอือสีโตกสีหุบโรกหน่อยได้นี่เพราะว่ามันเอาวได้พี่น้องประมาณสีมงปลายได้จักนาทีได้คิดปลายนาทีเนาะสีมงปลายอะไรนี่เนะพราะว่าเมล็ดคิงมากับอันนั้นหนอกน้ำคิงสองกนเนาะพี่เนาะเมืออ่อกับสีได้พากันเมื่ออะทิจังหน่อยเก็บพักแล้วเนาะเพราะว่าหยาน นตกพี่น้องเอ้ยยามนี้แห้งบ่อยแคึมามือคืนนี่ฝนตกอยู่ว่าทางบ้นตกตบ่ฮู้เมื่อเออเมื่อแต่ว่าไฟดับเตื้อเดียวบ่บ่ฮู้เมื่ออีหยังอนียุมใส่มอีแม่ไปเก็บตะบคลิปเนาะอันนี้อีแม่เราไปเอาบวบอยู่คือตันมาให้ซ่านีลายเติบแล้วแต่ว่าเราไปเก็บมาเพิ่มมันไลายกสิได้ปิดคลิปไปเพียง่นนี้เด้อพ่อพี่น้องคุณหายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ ฝากเป็นกำลังใจยาวๆในเด้อมาพี่น้องยังซูโมงเราเจอได้ก่อซีพ่านมั้ยซีพ่านซูโมงเพื่อสีพ่านต้องแม่น้ำกิ้งมาท่านในผ่านนาะพี่น้องฝากเพื่อเป็นกำลังใจขยันลงคลิปดูๆต้องดูดูดูดงคลิปแม่บาย